ฮะ เอามันรถเร็วไอ้มันเมียนมัน เร็ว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 เอามัน เอามัน เออ เอามันลูกเอามัน เห็นปะเอา ใส่มันรถเร็ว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  เนาะมาพานอีหลีตัวนี้เอามันลูกเอามันเร็ว กัดมัน กัดมันรถ เห็นปะ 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 เฮ้ยอย่าหมดเข้าไปแล้วมันก็จะกัดคอเอาเด้อ ออกมาเร็ว เห็นปะเอา เมียนมัน เมียนมัน กัดมันลูกกัดมัน เห็นปะ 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 เอามันรถตัง เอามันเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็วเร็วออกมา โอ้ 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 เห็นมันบ่ เอามันรถแม่ล่ะสิเฮาเฮ็ดหยัง ใส่มัน ใส่มันเข้าไป เห็นมันบ่ โอ้เอาจริงเอาจังเถอะวะ เห็นบ่ลูก เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้เห็นบ่เอามัน เอามันรถไป เอามัน เนี่ยโอ้ คือจริงจังเถอะเนาะบานเอามันรถ ใส่คอมันใส่มัน โอ้ เห็นบ่ เอามันรถเอามันเร็วเร็วเร็ว ฟาดมัน กัดมัน เห็นบ่ล่ะ เห็นไป เห็นไป เออเอามัน ฮะ บ่เห็นได้ติ เห็นบ่ เอาไปใส่วะ โอ้ อืมอืมอืม อืมอืม เอา เอามันรถ เอามันลูก เอาเร็ว เอามัน เอามันรถ เห็นบ่ล่ะ ฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ ตังเห็นมันบ่ลูก โอ้ เพิ่นเห็นไอ้แห่น้อยมันเข้ามาในบ้าน บ่ยอมเลย เอาจริงเอาจังเลยเห็นบ่ลูกเอาวะไปเมียนมัน
เดี๋ยวละ
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยตัวเบลเลอร์เฮ้ยขนลุก กว่าจะจับได้ยากไหม ว้า น่ากลัวขยะแขยง
เอาเหนื่อยเลยนู่นนู่นนู่นตัว
นี่ นี่อีตัวนี้ตัวช่วยช่วยช่วยยุ่ง
นะ
อืม
มันไม่ไปข้างนอกนะเสือกวิ่งเข้าข้างในงงมาก
ไอ้มันจะกัดปากมึงอย่าไปดมปากมัน เนี่ย
นี่
มันหนีเข้ามาในบ้านทุกคน
เออ
มันเข้ามาในบ้านเนี่ย มันก็ไม่กลัวเลยนะไอ้เนี่ย
มันไม่กลัวได้แต่เห่า
เออ
ไปปล่อยลงคลองเหรอ
เฮ้ย ไอ้ตังออก
ตัง
บอกแล้ว
ลืมเอาไปปล่อยลงคลองเหรอ?